รอบนี้ อนุทินเนวิน เขาเลือกข้างชัดเจน ผมเรียนหุ้นส่วนนะครับ ในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับอะไร อะไร ก็ง่ายขึ้น และคนไทยคงได้เห็นเชิงประจักษ์ ว่าคนที่เคยอยู่เบื้องหลัง สนับสนุน พรรคภูมิใจไทยสนับสนุนอนุทิน สนับสนุนเนวิน นะฮะวันนี้ก็คงชัดเจนว่าเขาเลือก ที่จะยืนข้างฝั่งทักษิณแต่ไม่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของการแผลงฤทธิ์ของทักษิณนะ หลังจากที่อนุทิน กับเนวินนั้นเดินทางเข้าไปพบถึงบ้านจันทร์สองล่า
ไปเจาะลึกทั่วไทยก็ ผมก็ต้องรอฟังท่านพูดจนจบ นะครับ ครับก็ผมก็ไปทานข้าวเย็น กับ ที่บ้านท่านนายกทักษิณซึ่งผมไปประจำอยู่แล้วนะครับ ก็แค่นั้นนะครับ <laughs> ผมเป็นคนชวนไปเองอะ จบนะ มันไม่ได้โกรธอะไรกันนี่ครับ ไอ้เรื่องที่บอกโกรธเรื่องคำว่ามันจบแล้วครับนายนี่ พวกใครก็ไม่รู้เป็นคนพูดผมอยู่มาตั้ง10 กว่าปีผมยังไม่เคยได้ยินคำนี้ก็ใส่กันไป ยังไม่กล้าพูดเหรอถามจริง กล้าพูดเหรอถ้าคนที่เป็นเจ้านายเราแล้วบอกมันจบแล้วครับนายมันไม่มีหรอกครับ ก็พูดมาไม่รู้กี่ทีมันก็ยังเอาไอ้คำนี้ขึ้นมานะมันไม่มีอะไรหรอกครับ ถ้าไม่ happy ผมก็ถ้ามั่นใจว่าคนที่ชวนคือผม
นักการเมืองที่ทุจริตคดโกง จะถูกลงโทษอย่างรุนแรงเด็ดขาด โดยการตัดสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง ไม่ให้นักการเมืองเหล่านั้น ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตลอดชีวิต นอกจากนี้ คดีต่างๆยังไม่มีอายุความ สำหรับนักการเมืองที่ทุจริตคดโกงหลบหนีคดีอาญาไปเสวยสุขอย่างต่างประเทศ ท่านประธานครับ จะเป็นด้วยกลไกสองประการนี้ ของรัฐธรรมนูญนี้หรือเปล่า คือศาล องค์กรอิสระ และมาตรการป้องกันนักการเมืองที่ทุจริตคดโกง ที่เข้มงวดเด็ดขาด กลไกนี้หรือเปล่าที่พรรคเพื่อไทยไม่ต้องการ หากมีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ จะเปิดโอกาสทำให้นักการเมืองที่ทุจริตคดโกง เข้ามามีบทบาทในการบริหารประเทศได้อีกครั้งหนึ่ง พรรคเพื่อไทย ต้องการเป็นรัฐบาล มีภารกิจเร่งด่วนสำคัญที่จะต้องร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เพื่อแก้ไขปัญหาให้กับนักการเมืองที่ทุจริตคดโกง มากกว่าการต้องการเป็นรัฐบาลเพื่อบริหารประเทศ เพื่อเข้าไปแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชน นอกจากนี้ การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ยังไปสอดคล้องกับความต้องการของพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง ที่ต้องการจะร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทุกหมวด ทุกมาตรา ไม่เว้นแม้แต่การแก้ไขความเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวของประเทศไทยที่จะแบ่งแยกไม่ได้ ไม่เว้นแม้แต่หมวดคุ้มครองสถานะขององค์พระมหากษัตริย์ ให้ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะละเมิดไม่ได้
อย่าหลงเชื่อสื่อหลัก อย่าเชื่อนักวิชาการที่พากันทำตัวเป็นสุนัขรับใช้นักการเมือง ยุคสมัยนี้แล้วพี่น้องหาข้อมูลที่ไหนก็ได้แอปฟ้าแอปแดงแอปอะไรก็หาได้ ว่าญัตติของพรรคเพื่อไทยที่อยากแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เสนอมา 6 ข้อ มันมีข้อไหนบ้างไหม ที่สร้างประโยชน์ให้กับประเทศไทย สร้างประโยชน์อะไรให้กับคนไทย พี่น้องไปหาอ่านสิทั้ง 6 ข้อมันมีแต่ทำเพื่อประโยชน์ของพวกมันเอง มันมีแต่จะทำลายกฎหมายจริยธรรม เพื่อให้คนที่มีประวัติไม่ดี คนที่มีคดีติดตัว คนที่มีความด่างพร้อยทางจริยธรรม สามารถกลับมามีอำนาจได้ สามารถมาเป็นใหญ่ได้เหมือนเดิม การที่คนพวกนี้ถูกกันออกไปจากระบบการเมืองของประเทศไทย ถามว่าประเทศไทยเสียหายตรงไหน พวกเราคนไทยเดือดร้อนตรงไหน ต่อให้คุณจะรักพรรคเพื่อไทย ต่อให้คุณจะรักพรรคก้าวไกล คุณก็ไม่เดือดร้อนเลย ถ้าคนไม่ดีไม่ได้เป็นรัฐมนตรี ยังมีคนดีอีกมากมายเป็นแสนเป็นล้าน ที่พร้อมจะมาทำงานให้ประเทศไทยได้ทำไมจะต้องทำลายกฎหมายทำลายรัฐธรรมนูญ เพื่อให้คนไม่ดีไม่กี่คนเข้ามาเสวยอำนาจเข้ามาครองอำนาจในประเทศไทยต่อไป พี่น้องใช้ใจที่บริสุทธิ์เลยครับ อย่าปล่อยให้พรรคเพื่อไทยทำลายรัฐธรรมนูญ 60 มันรวมหัวกันระหว่างสื่อหลักกับนักวิชาการมาปั่นล้างสมองเราให้ยอมพรรคเพื่อไทย พวกเราไม่ได้ลำบากอะไรก็แค่ไปเปิดอ่านดูซะที่มันบอกมา 6 ข้อมีอะไร ใช้ใจบริสุทธิ์พิจารณาดูก็จะรู้ว่าใครทำเพื่อประเทศไทย หรือใครทำเพื่อตัวพวกมันเอง
Ôi trời ơi! Ôi trời ơi, nhà tôi ơi!
แต่อยากจะบอกว่า ประเทศไทยเนี่ยนะครับ เราปกครองด้วยระบบนิติรัฐครับไม่ใช่ปกครองด้วยระบบอำเภอใจนะครับ วันท่านที่ทำอะไรท่านจะบอกว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญเร็ววันเนี่ย ท่านคิดใหม่นะครับ ท่านแก้ปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาแก้รัฐธรรมนูญ ถ้าท่านอยู่ถึง3 ปี นะครับด้วยความเป็นห่วงครับ รัฐธรรมนูญไม่ใช่ปัญหาครับ การปฏิวัติก็ไม่ใช่ปัญหาครับ แต่คนโกงต่างหากครับที่เป็นปัญหาและเป็นต้นเหตุ ขอบคุณครับท่านประธานครับ
หลังจากที่อนุทินก็ยอมรับ นะครับว่าได้เดินทางเข้าไปพบกับทักษิณชินวัตรโดยมีเนวินชิดชอบ นะเดินทางเข้าไปด้วยทักษิณก็ให้เสื้อมา1ตัว และก็ปฏิเสธ นะครับ ว่าการพบเจอครั้งนั้นเนี่ย นะฮะ ไม่ได้เป็นเรื่องของจบแล้วครับนายและเขาไม่เคยได้ยินเรื่องของจบแล้วข้างใน นะก็คงแสดงชัดเจนฮะจากนั้น1วัน เกิดปรากฏการณ์ขึ้น สภาผู้แทนราษฎร นะครับ คว่ำ มติ ของสมาชิกวุฒิสภา ที่จะให้มีการโหวตการทำประชามติ การแก้ไข รัฐธรรมนูญเป็น2ชั้น คือชั้นก่อนโหวตและชั้นหลังโหวต ซึ่งใช้เงินกว่า 15,000 ล้านบาท ในการแก้ไข รัฐธรรมนูญในครั้งนี้ นะครับ และ ที่สำคัญคือพรรคภูมิใจไทย ไม่ร่วมแสดงความคิดเห็น ในการ หัก สมาชิกวุฒิสภาในรอบนี้ด้วย บางคนสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมจะอธิบาย คือบางคนอยากจะให้ผมอธิบายเชิงสังเคราะห์ยาวๆหน่อย ก็สว ที่หัก เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ต้องการให้แก้ไขรัฐธรรมนูญต้องเป็น2ขยัก2ชั้น จะต้องทำประชามติก่อนและหลังซึ่งเสียเงินประมาณ 15,000 ล้านบาท นะครับเป็นฝั่งของพรรคน้ำเงินคือฝั่งของเนวินฝั่งของอนุทิน นะครับ คราวนี้ ปรากฏว่าทักษิณเรียกเขาพบ เรียกพบเสร็จก็เลย หักเอาคืน นะให้มีชั้นเดียว เอาไว้ไงแค่นั้นนะที่เหลือก็เป็นข้ออ้างของนักการเมืองนู่นนี่นั่น ประเด็นที่น่าสนใจคือ การแก้รัฐธรรมนูญ การยกเลิกรัฐธรรมนูญ ใครได้ประโยชน์ ผมเรียนและย้ำหุ้นส่วนนะประชาชนไม่ได้ประโยชน์ แต่คนที่ต้องเสียเงินคือประชาชน 15,000 ล้านบาท จากการแก้ไขรัฐธรรมนูญรอบนี้ นะครับ แต่ สิ่งที่เราได้เห็นวันนี้เชิงประจักษ์ อนุทิน ชาญวีรกุล พรรคภูมิใจไทย เนวินเป็นที่ปรึกษาลูกชายเนวินเป็นเลขาธิการพรรค ภูมิใจไทย ตอนแรกก็มีเขาว่าพรรคจะโดนยุบ พอ จู่ๆ คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ก็บอกว่า กรณียุบพรรคอาจจะไม่ถึงพรรคภูมิใจไทยจริงๆมันถึงมาตั้งแต่เดือนเมษายนปีที่แล้วลากมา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  สว นะครับเป็นฝั่งสีน้ำเงินเป็นฝั่งอนุทินก็วิ่งเต้นกันขี้แตกเกี้ยวแตกเลย จนได้สวมา ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนกระบวนการ นะครับที่จะ เข้าสู่กระบวนการการเลือกตั้งสวเป็นโมฆะซึ่งจะลามเอาผิดคณะกรรมการการเลือกตั้งด้วย นะครับนั่นคือสิ่งหนึ่งที่กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้ ประเด็นตอนนี้ มีคนตั้งคำถามกับผมว่าเขาเรียก เนวิน กับอนุทินทักษิณเรียกไปทำไม ผมก็บอกมีเรื่องเดียวที่เขาจะเรียก ก็คือเรื่องรัฐธรรมนูญ ทำไม เขาต้องเรียกไปเรื่องของรัฐธรรมนูญ ก็เพราะว่า เขาต้องการนิรโทษกรรมสุดซอย ยิ่งกว่านิรโทษกรรมธรรมดาด้วยซ้ำไป เพราะนิรโทษกรรมธรรมดาเนี่ยจะเป็นการแก้ หรือออกกฎหมายขึ้นมาแต่คราวนี้เขาจะยกเลิก ตัวแปดต้นคือรัฐธรรมนูญเลยที่เขากระทำความผิดไม่ว่าจะเป็นครอบงำพรรคการเมืองคุณสมบัติ นะฮะและการกระทำความผิดของพรรคการเมืองไม่ให้มีการยุบพรรคการเมือง คือว่าง่ายล้างผิดให้กับทักษิณอุ๊งอิ๊งและพรรคเพื่อไทย และพรรคการเมืองต่างๆที่เข้าไปเจอทักษิณที่ถูกทักษิณครอบงำจะต้องไม่ผิดทั้งหมด นักการเมืองทั้งหมดจึงรวมตัวกันแม้กระทั่งพรรค ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา รวมไทยสร้างชาติก็โหวตให้ เห็นไหมฮะ คนไทยได้เห็นเชิงประจักษ์มากขึ้นไหมครับ นะฮะทักษิณกำลังแผงฤทธิ์ กำลังนิรโทษกรรมตัวเอง พรรคตัวเอง ลูกตัวเอง เพื่อประโยชน์ของใครตัวเองและพรรคพวกเท่านั้น เอาละสิ่งที่เราเห็นตอนนี้ ผมประชาชนท่านผู้ชมหุ้นส่วนเป็นประชาชนคงได้เห็นเชิงประจักษ์มากขึ้น สิ่งที่เขาทำ เรื่องของรัฐธรรมนูญ2ชั้นชั้นเดียวเนี่ย นะฮะและต้องการเสียงใน3รวมทั้งสวด้วยเนี่ย ก็เพื่อเจตนารมณ์เดียวฮะ เพื่อให้พ้นผิด และเป็นเทคนิคทางการเมืองเท่านั้นไม่มีอะไรมาก แต่ประชาชนได้เห็นตอนนี้เชิงประจักษ์มากขึ้นนะ อนุทิน เนวิน นะฮะเนวินเคยรอดคดีกล้ายางเคยสาบานไว้หน้าศาล นะครับ วันนี้ เนวินและอนุทินเลือกข้างเรียบร้อยฮะ ไปยืนข้างทักษิณ ที่ผ่านมาก็มีคนเลือกข้างเหมือนกัน ชื่อบิ๊กโจ๊ก เลือกข้างผิด ที่ผ่านมาก็มีคนเลือกข้าง ผิดเหมือนกัน นะเป็นอดีตแม่ทัพภาคที่4ก็โดนออกหมายจับ ที่ผ่านมา ก็มี เหล่าบรรดา นายทหารคุมกำลังในพระนคร และตำรวจ เลือกข้างผิด ก็เลยโดนแขวนหมด รอบนี้ อนุทินเนวิน เขาเลือกข้างชัดเจน ผมเรียนหุ้นส่วนนะครับ ในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับอะไรอะไร ก็ง่ายขึ้น และคนไทยคงได้เห็นเชิงประจักษ์ ว่าคนที่เคยอยู่เบื้องหลัง สนับสนุน พรรคภูมิใจไทยสนับสนุนอนุทิน สนับสนุนเนวิน นะฮะวันนี้ก็คงชัดเจนว่าเขาเลือก ที่จะยืนข้างฝั่งทักษิณแต่ไม่ได้เลือกข้างประเทศไทย ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
คนไทยที่แท้ รู้ดีในหัวใจ เรื่องราวอันมากมายที่ทรงได้ทำเหนื่อยแบกภาระ ผู้คนบนแผ่นดินได้มีและได้กินมีความหวัง งดงาม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ราชาแห่งไหน ที่มีในนิทานที่เด็กๆเคยอ่านอยู่สุขสันต์สวยงามราชาแห่งนี้ท่านทรงงานและงานหลายสิบปีพ้นผ่านยังทรงสร้างธรรม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้า ร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป เป็นข้ารองบาททุกชาติไป มอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป